สวัสดีครับ เราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในโยบบทที่ 1 ข้อ 18 ถึงข้อ 22 นะครับ โยบบทที่ 1 ข้อ 18 ถึงข้อ 22 เรามาดูด้วยกันนะครับ ขณะที่เขากำลังพูดอยู่ มีอีกคนหนึ่งมาเรียนว่าบุตรชายหญิงของท่านกำลังรับประทานและดื่มเหล้าองุ่นอยู่ในเรือนของพี่ชายหัวปีของเขาและดูเถิดมีพายุใหญ่ข้ามถิ่นทุรกันดารมากระทบเรือนทั้งสี่มุมและเรือนนั้นพังทับคนหนุ่มสาว และเขาก็ตาย และข้าพเจ้าผู้เดียวได้หนีรอดมาเรียนท่าน แล้วโยบก็ลุกขึ้นฉีกเสื้อคลุมของตน โกนศีรษะ กราบลงถึงดินนมัสการ ท่านว่าข้าพเจ้ามาจากครรภ์มารดาของข้าพเจ้าตัวเปล่า และข้าพเจ้าจะกลับไปตัวเปล่า พระเจ้าประทานและพระเจ้าทรงเอาไปเสีย สาธุการแด่พระนามพระเจ้า ในเหตุการณ์นี้ทั้งสิ้นโยบมิได้ทำบาปหรือกล่าวโทษพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเรา ขอพระเจ้าช่วยเราเข้าใจ น้ำพระทัยพระองค์ ในสิ่งที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับชีวิตของเรา เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ เราดูโยบทีไรนะครับ ก็คิดถึง ตัวเองครับโยบครับโยโยโยบโยโยบครับ ผมคิดถึงพระคัมภีร์ตอนนี้ที่ มันมาประยุกต์ใช้กับวันนี้นะครับ31 ตุลาคมนะครับ วันสุดท้ายของเดือนนะครับ4 เดือนมาแล้วนะครับที่เราอยู่ด้วยกันมานะครับ พี่น้องไม่ทราบว่าสังเกตหรือเปล่าว่าเราอยู่กันมา4 เดือนแล้วนะครับ ผมจะพาเราไปดูในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ พวกเรานะครับได้เฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ซีซั่น7ใช่ไหมครับ7 8 9 10 4 ซีซั่นแล้วนะครับซีซั่นหนึ่งก็คือเดือนนะครับ ซีซั่น7ก็คือเดือน7นะครับ แล้วก็ EP episode ที่เท่าไหร่ก็คือวันที่นะครับถ้าใครสังเกตดูจะเห็นว่าตามวันที่นะครับ ดังนั้นวันนี้ก็เป็น EP ที่31ของเดือน10นะครับ เราผ่านมา4 เดือนแล้วครับ ถ้าจะเป็นการทำงานเราก็พ้นโปรกันแล้วครับช่วงนี้เป็นพนักงานบรรจุกันแล้วนะครับทุกคนเป็นส่วนนะครับเป็น ตึกเป็นไร่นาทำงานร่วมกันนะครับคนที่เข้ามาดูนะครับคนที่ส่งต่อคนที่แนะนำคนอื่นก็เป็นการกระจายข่าวประเสริฐออกไปใช่ไหมครับแม้ว่าเราเฝ้าเดี่ยวเนี่ยครับเป็นเหมือนเมื่อวานนี้ที่เราศึกษาด้วยกันครับเป็นตัวอย่างให้กับคนวัยต่อไปที่เขาจะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเฝ้าเดี่ยวเรื่องการศึกษาพระเจ้าพระเจ้านะครับเราทำกันมาเป็นเวลา4 เดือนแล้วครับขอบคุณพระเจ้าครับ และวันนี้เราก็ยังคงทำอยู่นะครับผมย้อนหลังกลับไปดูนะครับเห็นวิดีโอต่างๆมากมายนะครับพี่น้องเข้ามาดูนะครับ ตั้งแต่ซีซั่นแรกไม่ใช่ซีซั่นแรกครับตั้งแต่ซีซั่น7นะครับ เราก็ทำกันแบบว่าไม่สวยงามเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงซีซั่น10นี้นะครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับ พี่น้องในคริสตจักรก็สนับสนุนเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับแล้วเราก็ได้มาถึงจุดที่ว่า เรามี production ที่ดีนะครับเรามีภาพต่างๆออกมาดีนะครับ วันนี้นะครับผมเห็นว่าการ set white balance ในกล้องนะครับมันทำให้วิดีโอ freeze ได้เหมือนกันนะครับก็ปรับเปลี่ยนนะครับทุกอย่างเพื่อไม่ให้วิดีโอ freeze เรามาถึงช่วงเวลาที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมา4เดือนแล้วครับและเวลานี้พระวจนะพระเจ้าวันนี้พูดกับเราเรื่องนี้ครับว่า อยู่ดีๆครับอ้าวเปิดผิดอันนะครับเอาใหม่นะครับ อยู่ดีๆนะครับก็มีคนมาเรียน โยบว่า บุตรชายหญิงของท่านกำลังกินและดื่มมีพายุมาตูมเขาตายหมด นะครับโยบลุกขึ้นฉีกเสื้อโกนผม กราบลงดินนมัสการนะครับเขาบอกว่าข้าพเจ้ามาจากครรภ์มารดาตัวเปล่า ข้าพเจ้าจะกลับไปตัวเปล่า พระเจ้าประทานพระเจ้าเอาไปเสียสาธุการแด่พระนามพระเจ้าในเหตุการณ์นี้ทั้งสิ้นโยบไม่ได้ทำบาปหรือกล่าวโทษพระเจ้า เอาละครับในข้างของโยบนะครับโยบไม่ได้ทำบาปหรือกล่าวโทษพระเจ้านะครับ สิ่งนี้เป็นท่าทีนะครับที่กำลังสอนเรานะครับ ผมว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับจากวันนี้นะครับพรุ่งนี้เกิดมีพายุใหญ่พัดตูมผมไปอยู่กับพระเจ้าก่อนครับพี่น้องไม่เห็นวิดีโออีก ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดเราเชื่อแน่นะครับถ้าชีวิตเราดีพอๆกับโยบหรือว่าใกล้เคียงกับโยบแล้วพระเจ้าให้เกิดสิ่งร้ายๆโดยไม่มีเหตุผลเลย เราก็จะเป็นไงครับลุกขึ้นโกนผมดีกว่า ฉีกเสื้อแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าครับว่าพระเจ้าข้าพระองค์ไม่มีอะไรข้าพระองค์มีอยู่แค่นี้ครับ พระเจ้าให้มาแล้วพระเจ้าเอาไป ขอบคุณพระเจ้า แต่หลายๆครั้งนะครับเราเองไม่มีท่าทีอย่างนั้นนะครับเรารู้สึกว่าอันนี้ไม่แฟร์กับเราเองครับเราตอบว่าพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะใช่ไหมครับ แล้วขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะมีความอดทนมีสายตาที่มองไกลนะครับและสามารถที่บอกพระเจ้าได้ว่าเรามาตัวเปล่าครับ และเรา ก็จะไปตัวเปล่าแต่ผมตั้งคำถามครับ เราจะไปตัวเปล่าจริงๆหรือ นะครับขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราทุกคนนะครับจะมองภาพทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้เราแม้จะดูขมนะครับ มันดูเป็นช่วงขมมันก็จะมีช่วงหวานใช่ไหมครับ ถ้ามันมีช่วงทุกโศกมันก็จะมีช่วงสุขใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนพวกเรานะครับที่ดำเนินกันมา4เดือนนะครับมีช่วงเวลาเสียงค่อยเสียงดังภาพหายภาพขาดภาพค้างนะครับ แล้วก็เราก็ฟันฝ่ากันมานะครับตั้งแต่วิดีโอแย่ๆมากๆครับจนมาถึงตอนนี้ก็ถือว่า ดีมากแล้วนะครับมีสีสันมีโอและลวดลายนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ สิ่งต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้เรามานะครับ เกิดพรุ่งนี้คอมพิวเตอร์เราจะพังหมด ทุกอย่างหมด เราต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ ทำเหมือนเดิมใหม่ แล้วก็สรรเสริญพระเจ้าครับ ที่พระเจ้าทรงประทานมาและพระเจ้าเอาไป แต่เราเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าพระเจ้าที่ประทานสิ่งที่ดี พระเจ้าที่ช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีทุกสิ่ง พระองค์จะไม่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่ แค่ต้องการจะตีสอนเราหรือว่าจะทำร้ายเราโดยไม่มีเหตุผล ผมไม่เชื่ออย่างนั้นครับ แล้วผมเชื่อว่าพระเจ้าเองให้ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยมีสาเหตุ แม้ว่าวันนี้เราบางคนอาจจะเจอกับเรื่องราวบางอย่างที่เราไม่เข้าใจนะครับ เหมือนโยบครับที่อยู่ดีๆก็ฟังแต่ข่าวไม่ดี มีปัญหาต่างๆเข้ามา และเรายังขอบคุณพระเจ้าได้อยู่ครับ นั่นคือ key point ของมันครับ เมื่อสิ่งต่างๆที่ไม่ดีเกิดขึ้น เราขอบคุณพระเจ้าได้อยู่ครับ แล้วสิ่งดีเกิดขึ้นทำไมเราจะไม่ขอบคุณพระเจ้าล่ะครับ ใช่ไหมครับ แต่พี่น้องครับชีวิต มันก็บางครั้งนะครับ เราก็อาจจะเหมือนกับโยบครับที่พระเจ้าอนุญาตให้บางอย่างเกิดขึ้น เพื่อที่พระเจ้าจะเห็นว่าเราสามารถเติบโตไปสู่ความสมบูรณ์เป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะ มอบหมายงานต่อไปให้กับเรานะครับ ดังนั้นอดทนนะครับ แล้วก็สรรเสริญพระเจ้านะครับ โดยทั้งสิ้นแล้วนะครับ อย่าทำบาปด้วยการพูดด้วยความคิดนะครับ แต่ให้เราสรรเสริญพระเจ้าดีกว่าครับ ถ้ามันมีสองอย่างให้เลือกครับ ระหว่างทำบาป ต่อว่าพระเจ้ากับสรรเสริญพระเจ้า คุณจะเลือกอะไรครับ ในเมื่อคุณมาตัวเปล่า แล้ววันหนึ่งคุณกลับไปเนี่ย คุณอาจจะไปตัวเปล่าก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะต่อว่าพระเจ้าเลือกที่จะทำสิ่งที่ตามใจปรารถนาความบาปของคุณ แต่เมื่อคุณเลือกสรรเสริญพระเจ้า ผมเชื่อได้เลยครับ เราจะไม่กลับไปตัวเปล่าครับ เรามามือเปล่าก็จริงครับ แต่เรากลับไปเรามีพระพรพระเจ้ามากมายครับ บ้านที่อยู่บนสวรรค์ของเราจะเป็นไงครับ เป็นบ้านสวยงามครับ วันนี้เราอาจจะบ้านไม่สวยงามมากนะครับ แต่วันหนึ่งเมื่อเรากลับไปอยู่กับพระเจ้าครับ มันจะสวยงามทุกอย่าง เราจะได้รับพระพรพระองค์ครับ เราจะเจอกันได้พูดคุยกันนะครับ ทักทายกัน อย่าลืมเข้ามาทักผมนะครับ ถ้าขึ้นไปบนสวรรค์แล้วนะครับ อย่าลืมบอกว่าเป็นยังไงบ้าง มาฟังเป็นยังไงนะครับ หรือว่าจะทักตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้ครับ ไม่ต้องรอไปถึงตอนนั้นนะครับ เราพูดคุยกัน เรามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน และสิ่งที่เราทำเนี่ยครับ การที่เราเข้ามาดูเนี่ยครับ ทำให้คนอื่นสนใจเรา แล้วณปัจจุบันนี้นะครับ Facebook ของเรานะครับ คำเทศนาครับ เราไปแตะหลักพันแล้วนะครับ และขอบคุณพระเจ้าที่เราจะไปเรื่อยๆนะครับ ที่จะทำการประกาศนะครับ ผมคาดหวังว่า ในปลายปีนี้ครับ เราจะเห็นพี่น้องบางคน ที่จะแสดงตัวนะครับ ผมเชื่อว่ามีคนกลับใจแล้วนะครับ พี่น้องเชื่ออย่างนั้นไหมครับ มีคนกลับใจต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วครับ ทุกครั้งที่เราพูดที่เราเชิญชวนครับ มีคนกลับใจนะครับ แต่ผมอยากจะเห็นคนเหล่านั้นแสดงตัวแล้วก็ เป็นพระพรเป็นความชื่นบานกับเรานะครับแม้ว่าสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนจะ ไม่ตามใจเราไม่เป็นไปดังใจเราเกิดขึ้นนะครับให้เราสรรเสริญพระเจ้าและวันนี้พระคัมภีร์พระวจนะพระเจ้าสอนเราเรื่องนี้นะครับให้เราสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณีนะครับให้เราหลับตาและอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเวลาที่ผ่านมาและสิ่งต่างๆที่เราร่วมกันรับใช้พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าเราทุกคนทำส่วนของเรา และวันนี้ถ้าดูเหมือนน้ำพระทัยพระเจ้าหรือสิ่งที่พระเจ้าให้เกิดขึ้นไม่เป็นไปตามใจของเรา และดูเหมือนมีสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งร้ายเกิดขึ้น เราจะยังคงสรรเสริญพระเจ้าเรายังคงขอบคุณพระองค์อยู่ เราขอบคุณพระองค์และเราสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เราจะเข้าสู่ซีซั่นใหม่นะครับ หน้าปกใหม่นะครับทุกอย่างใหม่เพิ่มขึ้นนะครับเราหนุนใจกันเราขอบคุณพระเจ้าและติดตามกันต่อไปนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ